I love you, Bobby.
อ่ะ วันนี้กูมากับพ้องเพื่อน ไม่มีหน้ากล้อง อย่ามาทำทะลึ่งบ้องเดี๋ยวพวกกูจะหวดให้เอ้ยยังมาทำจ้องหน้าซาเดี๋ยวก็ได้ทะลุกล้องหลอกอย่ามาทำท่าอย่ามาทำหน้านักพวกไอ้หอกหักพวกกูมันบ้าบ้าจริงไม่ใช่บ้าซาเที่ยวละลันไปยังอมานนะพวกมึงไอ้หน้าฟัก กินงบประมาณกันทั่วหน้า ดูละเอียดเป็นระเบียบดังตะเข็บผ้าแต่ข้างหลังเสือกสะบดเป็นกบฏแม่งตลบทำตลกเดี๋ยวพวกกูตะบันหน้าให
ให้มึงใช้งบประมาณเบิกกระสุนยางใช้ไปยิงกระบาลลูกมึงให้ทรมานเป็นพยานแห่งเสียงครวญครางของประชาชนแล้วกูจะฆ่ามึงได้ลามมาประจานไว้บนคานเพื่อเป็นคานดัดสันดานแล้วกูจะลากมึงไปทิ้งที่อุทยานให้ตัวเหี้ยมันรับประทานที่เรื่องแอบแดกมึงไม่โคตรชำนาญ
้
เดี๋ยวกูไปจับศอกเอาให้ลงตรงที่กลางกระบาล ให้รู้จักกับยมบาล อนาคตพวกมึงก็ไม่ต่างอะไรจะขอทาน ตอนนี้มึงก็ขอทานอย่าไม่สัตว์7 ปีกูว่าไม่โคตรนาน
พวกกูอยู่กับลามที่กูเขียนอยู่กับบ้องที่กูเวียนถึงลามจะดูเพี้ยนแต่ไอสัตว์คำศัพท์กูเรียบเรียงเอียงสะบัดดังข้อความที่กูขลัดเกลาเอาให้กระเซ้าเบาสมองจากเรื่องที่สยองที่พวกมึงในหยิ่งพยองยังกษัตริย์ไม่มีสมองเดี๋ยวก็เด็กเพิ่งหัดเอา แล้วมึงคงเศร้าถ้าเกิดเพลงนี้แม่งเสือกดัง ให้พวกมึงน่ะยกหูขึ้นมาหัดสดับฟังในถ้อยคำที่พวกกูจัดทำกูรู้ว่ามันยากจนไม่อาจจะรับฟังในสิ่งที่พวกมึงจดและให้คนอื่นเขาจำ เฮ้ยทำไมพวกหนูพูดแล้วถึงกลับคำคะไอสัตว์
คำกูมีเป็นบิ้งเดี๋ยวกูเตะให้กลิ้งส่งไปอยู่บนหิ้งแล้วชนด้วยสวิงเอาไว้ทิมตอนมึงทำสะดิสะดิ้งหรืออย่าบ้าเขาสิงที่มันลงไปคั่วพวกมนุษยะชั่วมัวแต่เล่นสนุกเดี๋ยวกูตกกระตุกเมื่อไหร่ประเทศพวกกูจะมีคำตอบและบทสรุปหาในยุทธก่อนที่มึงจะทำการขุดทรัพย์ของมนุษย์ทั้งประเทศนะให้มึงหัดไปท่องสติสัมปชัญญะก่อน พวกไอ้กาเดน
เหลือแล้วก็ความเป็นสยามแห่งยิ้มเหลือแต่ พวกไอ้เวร พวกกูตะโกนด่ายังมาทำหน้าพิมพ์อีก พวกไอ้เป็ดเป็ดยังกับเด็กที่หัดเสพเพราะในสมองมึงมีแต่เศษของเรื่องที่ผิดประเภท โกงคนแดกอยู่ในประเทศ สงสัยต้องให้เด็ดแหก
เด็ดแหกแดกเห็ดให้
สมา
พวกไอ้เหี้ยนี่
เผด็จการมันเข็ดจับเมียมึงเกี่ยวเบ็ดให้เสี่ยวจนเยี่ยวเล็ดเช็ดก่อนจะเสร็จเบ็ดให้บูดตุดขมิบหันไปหยิบ AK ขึ้นมาจ่อล่อที่หัวแล้วรัวให้ดังป้างป้างพวกมึงตลกหล่ออย่าให้พวกกูได้แปลงร่างล่าง
ตอนกูแปลงร่างพวกกูแรงมากเหมือนเปลวไฟที่พุ่งพรวดตอนกูดึงกระชากลากมึงออกมาฆ่าจากสภาที่พวกมึงบ้ากล้าออกมาดูบ้างให้สมองมึงกว้างเหมือนกัญชาที่พวกกูร่างตอนมันแตกรากพวกกูพุ่งพล่านเอาไปใช้บ้างให้สติมันก้าวนับอารมณ์และความโลภมากเพื่อประเทศกูจะมีอะไรดีขึ้นมาบ้างอย่างน้อยก็ให้เพลงนี้เป็นเตือนสติพวกมึงถือว่ากูจ้างด้วยภาษีไว้ในวันว่างๆ หันไปเปิดฟังมันมั่ง พวกไอ้ควย อย่าให้พวกกูได้แปลงร่าง